วันนี้ทำเมนูข้าวผัดเนื้อ ส่วนผสมเดี๋ยวเราก็เตรียมไว้ให้ดูตรงนี้ มีข้าวสวยร้อน มีเนื้อสด มีหอมหั่น มีแครอทหั่น แล้วก็มีไข่ไก่สองฟอง ส่วนเนื้อนี่เราก็จะหั่นเป็นชิ้นบางๆเล็กๆ ส่วนเนื้อเราเอาไปลวกให้สุกก่อน เวลาผัดก็จะได้ง่ายขึ้น เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็ไปลงมือปรุงอาหารกันเลย ตั้งกระทะให้ร้อน หลังจากนั้นก็ใส่น้ำมัน น้ำมันร้อนก็ใส่ไข่ลงไปเลย แล้วก็ใส่แครอท แครอทจะทำให้สีสันสวยและน่ากิน ใส่เนื้อสัตว์ หลังจากใส่พริกซอสน้ำปลา แล้วหอมใหญ่เราคือใส่เป็นสุดท้ายเลย จากนั้นก็โคเลโคเลให้เข้ากันแล้ว แค่นี้ก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟ หอม น่ากิน สุดท้ายตามด้วยมะเขือเทศ แค่นี้เอง เสร็จพร้อมเสิร์ฟก็ออกมาประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะจัดจานกันเลย เราจัดจานพร้อมมะเขือเทศซอยหั่น ประมาณนี้ออกมาประมาณนี้ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่